อยากตัดพื้นหลังภาพให้คมชัด เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆไปทำครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆเอา CapCut ไปตัดพื้นหลังให้กับภาพเพื่อที่เราจะเตรียมภาพสำหรับไปใช้งานอื่นๆอีกต่อไป เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆใช้ CapCut ที่อยู่ในเว็บไซต์นั่นเองครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ไปค้นหานะครับคำว่า CapCut ก่อน capcut.com นะครับแบบนี้ ตอนนี้เพื่อนๆยังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้วิธีการใช้งาน ก็ให้ไปที่คำว่าลองใช้ CapCut แบบออนไลน์ จากนั้นเขาก็จะเด้งมาให้เราเข้าสู่บัญชีใช้งานนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆเข้าด้วยบัญชีที่เชื่อมต่อกับ TikTok นั่นเองครับ ซึ่ง TikTok ของผมก็ได้ทำการล็อกอินเข้าใช้งานผ่านทางเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะจำ User ตัวนี้ไว้ จากนั้นเพื่อนๆก็ไปที่คำว่าดำเนินการต่อด้วย TikTok ตรงนี้ครับ เขาก็จะทำการประมวลผลสักครู่หนึ่ง บางทีอาจจะต้องกดยอมรับหรือกดอนุญาตก็แล้วแต่หน้าจอนั่นเองครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเข้าสู่หน้าจอโล่งๆแบบนี้ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆกลับไปสู่เมนูหลักของ CapCut คือที่เป็นโลโก้ CapCut นะครับ เขาก็จะบอกว่ากลับไปที่หน้าหลัก สิ่งที่เพื่อนๆจะใช้งานนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือ มีชื่อว่าเครื่องมือ Magic นะครับ กดเข้าไป โดยวันนี้ผมจะตัดพื้นหลังรูปภาพ ผมก็จะไปที่หมวดหมู่ที่คำว่าสำหรับรูปภาพนั่นเองครับ ซึ่งในหมวดหมู่ของรูปภาพเนี่ยก็จะมีหลากหลายให้เพื่อนๆได้เลือกใช้งานได้เลยครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไปลบพื้นหลังภาพกันครับ กดไปที่คำว่าลบพื้นหลังภาพ จากนั้นเขาจะเปิดหน้าต่างขึ้นมาใหม่นะครับ ในนี้จะมีไฟล์ต้นแบบมาให้เพื่อนๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในการลบพื้นหลังสามารถลบที่เป็น รูปภาพคน รูปผลไม้ รวมถึงคลิปวิดีโอก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้กับภาพที่เขามีมาให้ดูก่อนนะครับ สมมุติเป็นรูปคนนะครับ กดไปที่รูปคน จากนั้นเขาก็จะเริ่มทำการประมวลผล แล้วก็เตรียมลบพื้นหลังภาพให้เรานั่นเองครับ ตอนนี้ลบพื้นหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าพื้นหลังหายจะกลายเป็นเหมือนกับตารางหมากรุกตรงนี้ เท่ากับว่าเราลบภาพพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เพื่อนๆยังสามารถที่จะไปกด before After ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะไปที่คำว่าพื้นหลัง เพื่อทำการใส่สีให้กับพื้นหลังภาพ แบบนี้ หรือถ้าไม่ต้องการใช้สีเพื่อนๆก็มาที่รูปตารางแบบนี้ ก็จะเป็นการทำให้ภาพข้างหลังมันโปร่งใสนั่นเองครับ รวมถึงเพื่อนๆสามารถเพิ่มรูปภาพเข้ามาใส่ในนี้ โดยการอัปโหลดรูปภาพมาใส่นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างไปที่อัปโหลดรูปภาพเลือกจากอุปกรณ์นี้ ผมเลือกเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาก็จะเปลี่ยนพื้นหลังให้กับเรานะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้พื้นหลังโล่งๆ เราก็แค่กดที่ กากบาทตรงนี้นะครับ แล้วกลับไปที่ สีตรงนี้นะครับ ถังเทสี เลือกเป็นตารางหมากรุก เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ วิธีการดาวน์โหลดหรือว่าการส่งออกด้านบนมุมขวาจะมีคำว่าส่งออกอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถกำหนดชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ สมมุติผมใช้คำว่า man และมีคำว่ารูปแบบนะครับ รูปแบบมีอยู่ 2 อย่าง ถ้าเพื่อนๆต้องการให้พื้นหลังหาย แล้วก็เอาไปใช้งานกับอื่นๆได้โดยที่ไม่มีพื้นหลัง ให้เลือกเป็นไฟล์ PNG นะครับ ส่วนไฟล์ JPEG นะครับ หรือว่า JPEG เนี่ย ก็จะมีพื้นหลังติดไปด้วยนั่นเองครับ อาจจะเป็นสีขาวหรือสีเทาแล้วแต่ระบบนั่นเองครับ ในตัวอย่างนี้ใช้เป็น PNG นะครับ และสามารถเลือกความละเอียดได้ตั้งแต่ 360p ถึง 2K กันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนนี้บางทีอาจจะแสดงผลไม่เหมือนกันกับในคลิปนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะดึงประสิทธิภาพของเครื่องคอมของเพื่อนๆมาใช้งานนั่นเองนะครับ แต่ในตัวอย่างนี้ผมก็เลือก 1080 ก็เพียงพอแล้วนะครับ จากนั้นเราก็กดส่งออก แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะทำการส่งออกแล้วเดี๋ยวจะมีหน้าต่างเด้งมาให้เพื่อนๆเลือกพื้นที่ในการเซฟภาพนั่นเองครับ ก็มีมาให้นะครับ สมมุติผมเอาไปที่เดสก์ท็อป แล้วผมก็เซฟไปเลยแบบนี้ มันเคยมีไฟล์แล้วมันเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าภาพที่เราเซฟไปแล้วเป็นยังไงนะครับ ผมก็เปิดดูอย่างนี้นะครับ โอ้ ภาพก็ค่อนข้างคมนะครับ เพื่อนๆสามารถขยายดูขอบด้านข้างนะครับ สังเกตว่าโอ้โหเขาตัดค่อนข้างคมเลยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่ามันคมชัดหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูไฟล์นะครับว่าลักษณะของไฟล์นี้มีความละเอียดอยู่เท่าไหร่นะครับ ไฟล์นี้นะครับมีขนาด 1.3 เมกะไบต์ ผมว่าก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นั่นเองครับ มันก็ละเอียดมากด้วยนั่นเองครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเอาภาพของเราเองมาลองทำดูครับ ในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆยังอยู่ในหน้านี้นะครับ สามารถกดคำว่าสร้างรายการใหม่ หรือถ้านึกไม่ออกให้กดที่รูปโลโก้เพื่อกลับสู่หน้าจอหลักนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมอยากทำต่อผมกดคำว่าสร้างรายการใหม่นะครับ แล้วก็ให้เลือกคำว่าอัปโหลดตรงนี้ครับ เลือกรูปภาพที่ต้องการ สมมุติเป็นภาพนี้นะครับ แล้วก็กด Open หรือดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ตอนนี้ก็จะทำการอัพขึ้นไป แล้วก็ลบพื้นหลังให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากปรับแต่งส่วนอื่นๆ เพื่อนๆก็สามารถกดส่งออกตรงนี้ แล้วก็อาจจะกำหนดชื่อสักหน่อยก็ได้ครับ รูปแบบ PNG นะครับ อย่าลืม แล้วก็ความละเอียดตามที่เราต้องใช้งานนะครับ ผมเอา 1080 แล้วก็กดส่งออกครับ รอสักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้กำลังส่งออกอยู่นะครับ แล้วเราก็เลือกตำแหน่งที่เราจะบันทึกนะครับ แล้วก็กดเซฟลงไปได้เลยครับเดี๋ยวไปดูภาพของเราสักเล็กน้อยครับ ภาพของเราก็ค่อนข้างคมชัดกันเลยทีเดียวครับ หลังจากที่เพื่อนๆลบพื้นหลังภาพออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็สามารถเอาภาพนี้นะครับเข้าไปประกอบกับการตัดต่อคลิปรวมถึงการตัดต่อภาพอื่นๆได้ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ วิธีการทำแบบนี้จะได้ภาพที่คมชัดมากกว่าการเอาภาพไปลบพื้นหลังในแอประหว่างการตัดต่อคลิปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ